ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกรีดกาบนะ ของมะพร้าวบอนไซ ถ้าเผื่อเราไม่กรีดมันก็ไม่โตนะ เหมือนต้นนี้ มันอยู่อย่างนี้เป็นเดือนแล้วนะ อยู่ประมาณเนี้ย เป็นเดือน2 เดือนแล้ว เดี๋ยวผมจะกรีดตรงนี้ออกนะฮะ เนี่ย เพื่อง่ายๆคือให้มันช่วยให้มัน เจริญเติบโตเร็วขึ้นโดยการกรีดตรงนี้ออกนะ เพราะตรงนี้บังคับก้านมันอยู่ไม่ให้มันเจริญเติบโต ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เนี่ยตัวนี้เอาออกแล้วนะเนี่ย เอาออกแล้ว มีดต้องคมๆนะ เนี่ยคมๆ ตรงนี้เราจะไปตัดออกนะ ตัดออกนี่ตายนะเนี่ย อย่าไปตัดออก เราทำวิธีอย่างนี้นะ เนี่ย เราใช้คัตเตอร์แหกเนี่ย เนี่ย ทำนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราตัดออกนี่ตายเลยนะ เนี่ย ทำนี้ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ก็กรีดนะ เนี่ยกรีดแล้วทำอย่างนี้นะทำให้มันเป็นอย่างนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เรากรีดเลย ให้กรีดนะไม่ใช่ไปตัดออกนะ เนี่ย ตัดแล้วเรียบร้อยเลย นี่ก็เหมือนกันนะ เนี่ย เนี่ย นี่นะทำอย่างนี้นะกรีดออกให้เป็นอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ไปตัดทิ้งนะเนี่ย ตัดทิ้งแล้วตายเลย เนี่ยนะทำเงี้ย นี่ก็กรีดมานิดนึง ผมคนทำก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ผมกลัวมันหัก เนี่ย ใช่ไหม ครับพอได้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเรากรีดออกอย่างนี้นะนี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวสังเกตนะนี่ก็กรีดออก เนี่ย กรีดออก เนี่ย ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วพอเราเสร็จแล้ว เราอย่าลืมมัดไว้นะ ต้องมัดไว้ เนี่ย ต้องมัดไว้หน่อย เนี่ย ถ้าเราไม่มัดไว้มีสิทธิ์ เนี่ยยอดมะพร้าวตรงนี้มีสิทธิ์หักได้นะ เนี่ยมัดไว้เลย แต่ไม่ต้องแน่นนะหลวมๆ เนี่ย ประมาณนี้ หลวมๆ เนี่ย นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ครับ เนี่ย นะฮะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะนี่ครับ คือทำให้เรา เห็นว่ามะพร้าวเรามันเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็เร็ว ถ้าเราไม่ช่วยมันอย่างนี้นะ มันก็เจริญเติบโตช้า 3 เดือนมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละอยู่เหมือนเดิม มีหนำซ้ำเอาไปเอามาตายเลยนะ เนี่ยแบบนี้ไม่ตายแล้วนะ แต่อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งว่าเราอย่าลืมนะฮะ ตรงนี้เราพยายามรดน้ำบ่อยๆนะฮะเพราะต้นมะพร้าวเราตรงนี้มันยังไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะต้องหมั่นรดน้ำ นะฮะแล้วก็ต้นมะพร้าวเราก็จะสวย จะโตขึ้นมาเป็นมะพร้าวบอนไซที่สวยงามเลยนะเนี่ยครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็น งานที่ออกมาใหม่มีผลงานใหม่ๆออกมาผมก็จะได้ให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ สิ่งดีๆมีประโยชน์นะฮะ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะครับสวัสดีครับ